อ่ะ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วเช้าวันที่แปดเมษายน เจดีย์ทรายของเราเริ่มแล้วเอารถแมคโครมาโกยก่อน ขึ้นลูกก่อนเพราะว่ามันเป็นเจดีย์ทรายใหญ่ งานประเพณีของเรานะ เออสิบสามสิบสี่สิบห้าอันนี้ก็ญาติโยมก็มาเรื่อยๆเข้ามาทำบุญเข้าเข้ามาออกไปเรื่อยๆ นะเราก็ ในวันงานก็จะมีทีมงานอสมมาช่วยคัดกรองมาช่วยนะ เอ่อคัดกรองมาช่วยสกรีนอ่าเกี่ยวกับการป้องกันมาตรการป้องกันรักษาระยะห่างแต่ก็ไม่มีปัญหาแต่ประการใดนะ งานสงกรานต์เราก่อพระเจดีย์ทรายคนก็เข้าออกเรื่อยไม่ถึงกับว่าแออัดนะมาเรื่อยๆสบายๆนะเพราะว่าทรายมันเยอะเราใช้ทรายทั้งหมดห้ารถพ่วงนะ ห้ารถเทรลเลอร์นะจำเป็นยิ่งว่าเราก่อทรายนี่เราใช้ทรายเยอะ เป็นเจดีย์ทรายใหญ่ที่สุดในอุดรธานีแหละ ทรายทั้งหมดในห้ารถพ่วงเนี่ยเราจะต้องโกยขึ้นตักขึ้น ให้เป็นองค์เจดีย์ใหญ่เหมือนที่เรา เคยทำทุกปี นะเสร็จแล้วก็ญาติโยมก็จะได้เดินขึ้นไปบนฐานเจดีย์ทราย ชั้นหนึ่งชั้นสอง ได้ปักธงอันนี้ ในเบื้องต้นนี้เราก็ใช้รถแมคโครก่อน เพิ่มเติมเพิ่มเติมอีกหน่อยเพิ่มเติมอีกหน่อยบริวาร ไว้ปั้นจระเข้ปั้นเต่าปั้นปูปั้นปลา เพิ่มเติมอีกหน่อย เพิ่มเติมอีกหน่อย เอาลง เอาอันนี้ก็โอ้ยต้อง เอ่อกราบขอบพระคุณคุณครูบาอาจารย์หลายๆมาซอยตกแต่งสถานที่ มัดผาศาลาครับคุณเจ้ากะ น่าเฮ็ดตามเท่าที่เฮาเฮ็ดได้สืบสานประเพณี เอ่อ เขาเรียกว่าสรงน้ำพุทธรูปนะทั้งนั้นก็ กราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุสรงน้ำองค์หลวงปู่มั่นปิดทอง หลวงปู่มั่นปางยืนธุดงค์ขนาดเท่าองค์จริงนอกจากนี้ก็ปักธงเจดีย์ทราย นะกะพอประมาณเขาก็จะมีอสมมากันให้สองจุดนะ อ่าเพื่อเขาเรียกว่ารักษา ระยะห่างแล้วก็ ดูแลคัดกรองหั่นละ สัตว์อำนวยความสะดวกให้ศรัทธาญาติโยมมาทำบุญได้ตามนั้นศรัทธาตอนนี้กำลังเตรียมสถานที่ บ่ว่าสิเป็นเต็นท์ที่เฮาสิ สรงน้ำพระ หรือว่าจะเป็น โต๊ะ กำลังเตรียมการเตรียมงานกันเต็มที่ เอาสายละพวกอันปั้นเจดีย์ไส้เฮา สายละต้องลูกพี่ไปสายละปั้นเจดีย์ไส้
ลูกพี่น้องพักผ่อนอยู่ครับ
โอ้ อ่ะอันนี้หมู่คณะสงฆ์ก็กำลังช่วยกัน อันนี้เต็นท์นี้ก็จะเป็นบูชา ผ้าไตรดอกไม้ธูปเทียนฮะ ตรงนี้เป็นปรำพิธีจารย์น้อยจะเรื่องว่าปรำพิธีเขาสำคัญนี่มองนี่ ภูคา อันบริเวณศาลาที่ห้ามันเป็นปรำพิธีที่จะเราอัญเชิญสารีริกธาตุลง อันนี้ก็จะเป็นนี่ องค์เจดีย์ทรายอะไรองค์เจดีย์ทรายใหญ่แล้วก็จะอยู่ประมาณนี้ นะก็นะศรัทธาญาติโยม อ่าอันนี้คือจุดคัดกรองสองด้านทางเข้าทางออกเต็นท์ ทางด้านโน้นอีกด้านหนึ่งอันนี้ก็จะเป็น เต็นท์ศรัทธาญาติโยม นะที่มาบริการน้ำดื่มทำโรงทาน นะ ก็ ตอนนี้กำลังเตรียมงานกันนะก็ทำได้เท่าที่เราทำได้นั่นแหละก็ ภายใต้มาตรการระมัดระวังอย่างเข้มข้น นะก็จะมีทางอสมมาช่วยคัดกรองมาช่วย อ่าสแกน นี่เริ่มต้น เมื่องานมันเสร็จหมดทุกวันนี้วันแรกว่าเมื่อวานเมื่อวานก็เริ่ม ฉีดน้ำเลี้ยงทรายตบเจดีย์ทรายวันนี้ถือว่าอ้าววันนี้วันแรกก็แล้วกันวันที่เก้าวันดี เก้าหน้าเก้ามงคล เริ่มแล้วก็วันที่ สิบสองตอนเย็นเอาพระลงตอนนี้ตัดเตรียมสถานที่ นะเอาพระลงในเย็นที่สิบสองวันที่สิบสามเป็นวันเปิดงานแล้ว นะ ญาติโยมไม่ได้ไปไหนก็ เข้ามา สรงน้ำพุทธรูปมากราบไหว้พระเสริม มงคลเสริมชีวิตนะ มันอันตรายมันสุ่มเสี่ยงเขาไม่ไปเดินทางไปเที่ยวละสถานใดที่มันผู้คนผู้พล่านผู้คน แออัดเราก็หลีกเลี่ยงเอา ระมัดระวังเอา เข้ามาวัดก็วัดก็มีมาตรการ มีน้ำยาล้างมือมีหน้ากากแจก ใครไม่มีหน้ากากก็จะมีหน้ากากแจกให้นะถ้าเข้ามานั่นแหละอยากให้ญาติโยมนะไปเข้าวัดไหว้พระสวดมนต์เป็นสิริมงคลให้กับชีวิตก็ขออนุโมทนาสาธุเชิญชวน ผู้ใดก็เฮ็ดเงาอะไรดอกซ่าใส่หารถพ่วงแต่เฉพาะตัวจะดียังว่าพ่ออยู่บริวารอีก เอาแต่ว่าขันว่าพ่อเขาลองปาดมาเหมือนกัน ขันมันสิพ่อพอใส่เป็นหลายเติบอยู่ขันขันว่าพ่อคอยว่ากันไหมแต่ว่าจานว่าพ่อยืนบ่ เอารถเขามาตักกล้วยแบ่งขึ้นเอาโอเคเอาอ่ะ อันนี้ก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้ลงมาดูงาน ในส่วนของการเตรียมงานฮะ สืบสานประเพณี ก่อพระเจดีย์ทรายหาบุญสงกรานต์ ภาษาอีสานว่าบุญเนาบุญเน่า บุญสงน้ำอันนี้ก็ในส่วนของ หมู่คณะนี่ ดูซะก่อนสามัคคีคือพลัง นี่ดูซะก่อน สามัคคีคือพลังอันนี้ก็คือ การช่วยกันร่วมแรงร่วมใจของหมู่คณะสงฆ์ วัดป่านนนิเวศ หานี้การ ก่อพระเจดีย์ทราย อันนี้ไล่ลงมาถึง หนึ่งสองสามสี่ชั้นที่สี่เหลืออีก ชั้นที่ห้าปิดฐานวันนี้วันที่สิบพรุ่งนี้ นะก็จะเริ่มละ ที่เห็นกองอยู่ด้านล่างนี่ก็คือปั้นจระเข้ปั้นเต่า หมู่คณะสงฆ์ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่อัญเชิญรูปเหมือนหลวงปู่มั่นปางยืนที่ดงขนาดเท่าองค์จริงมาประดิษฐานเพื่อให้ญาติโยมได้สรงน้ำปิดทองเฉลิมฉลององค์หลวงปู่ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นเต็นท์ เปิดโอกาสให้ศรัทธาญาติโยมได้สรงน้ำพุทธรูป นี่ ลงมาเรียงแล้วพุทธรูป อันนี้ก็เป็นโต๊ะหมู่แล้วเราก็จะอันนี้เป็นธงนะเขาจะขึ้นธงแบบนี้ เหมือนทุกปีที่ผ่านมา เหมือนทุกปีที่ผ่านมางานก่อพระเจดีย์ทราย ตรงนี้ก็จะ เป็นโต๊ะหมู่ให้ญาติโยมมาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยก่อนที่จะสรงน้ำพุทธรูป นะพรุ่งนี้ก็คงจะมีญาติโยมมาช่วยกันประดับประดาใส่ดอกมงดอกไม้ เออ ใส่ดอกไม้ อันนี้เมื่อทำเสร็จก็ ตรงนี้ญาติโยมก็จะเดินขึ้นบันได นะเดินขึ้นบันไดไปเดินรอบธงรอบเจดีย์ทราย เพื่อที่จะได้ปักธงทิว เพื่อที่จะได้ปักธงทิว นะ อันนี้ก็โอ้มันไม่ใช่เล็กๆนั่นนี่นะ ทรายขนาดทรายใช้ทรายเจ็ดรถพ่วงอ่ะ มันรู้กี่คิวก็ไม่รู้มันแบบมาไม่นับคิวแล้วนับเป็นรถเจ็ดรถพ่วง มาหือมา เจดีย์ทรายวัดป่านนนิเวศตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองอุดรธานี นี่ก็ เอาคุณเจ้าในสู่ขนาดเด้อ ญาติโยมสิมาพุ่นละย่ำแดดอ่อนๆพุ่นละ เอาสู่นาคสู่ นาคมาได้ทันเวลาพอดีเลยมาเล่นไส้เล่นน้ำ น้ำ น้ำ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  เอาให้แน่นๆฉีดน้ำเลี้ยงไว้ตลอดบันอย่าให้มันโย่อย่ามันพัง ฉีดน้ำเลี้ยงไว้ผู้ฉีดน้ำนี่ก็คือการร่วมแรงร่วมใจของคณะสงฆ์ ตรงนี้ก็จะเป็นเต็นท์บูชาดอกไม้ธูปเทียนผ้าไตรเพื่อที่จะขึ้นไป กราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุที่เราได้อัญเชิญลงมา ตรงนู้นก็จะเป็นโรงทานโรงครัวกลางนี่ คือ บริเวณ ศาลาพิธี ที่คัฒนานนท์ที่เราจะใช้เป็นฐานที่นี่แหละที่เรา นี่คือ พระบรมสารีริกธาตุญาติโยมขึ้นมา กราบไหว้พระพุทธรูปแล้วก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนมาวางตรงนี้ นี่เรียกว่าแท่นพระบรมสารีริกธาตุที่เราอัญเชิญลงมาทุกปี ช่วงสงกรานต์ให้ญาติโยมได้ทำบุญร่วมสรงน้ำ ก็ถือว่าการทำวันนี้ได้ นะ ท่านทำหลังจากที่พระอาจารย์เขาได้แต่งขันห้านะ มากราบพระประธานแล้วก็มากราบองค์หลวงปู่ขออาราธนา ขออาราธนาอัญเชิญหลวงปู่ ปางยืนธุดงค์ขนาดเท่าองค์จริงหลวงปู่มั่นเพื่อที่จะลงไป นะประดิษฐานให้ญาติโยมได้สรงน้ำได้ปิดทองเพื่อเป็นการเฉลิมฉลององค์ อันนี้เรียกว่าปางยืนธุดงค์ นะที่เราได้เททองไปเมื่อต้นปีวันที่สามสิบมกราคม วันนี้ก็ถือว่า บุญสืบสานประเพณี ขออัญเชิญขออัญเชิญหลวงปู่ ลงไปเพื่อที่จะประดิษฐานให้ญาติโยมได้ สรงน้ำปิดทององค์หลวงปู่เพื่อความเป็นสิริมงคลร่มเย็นเป็นสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะก็พระคุณเจ้าและตลอดจนศรัทธาญาติโยมช่วยกัน เตรียมงาน นี่ในส่วนของการเตรียมศาลา จัดเตรียมอาสนะสำหรับตอน ทำวัดเย็นเย็นนี้นะพระคุณเจ้าก็ได้ลงมาตั้งแต่หัววันเลยวันนี้ร่วมแรงร่วมใจพรุ่งนี้ก็วันพระอันนี้เตรียมอาสนะไว้เต็มพิกัด ภิกษุวัดเรา ยี่สิบเจ็ด สามเณรสาม นะ อ่ะ หาช่วยกัน นี่คือตัดเตรียมงานบนศาลา ภิกษุวัดป่าโนนนิเวศนะ ทุกหน่วย ทุกหน่วยประจำการ คราวนี้ก็คือเดินมาทางด้านหน้าศาลา เตรียมงานแต่หัววัน เออ ค่อยๆยกเด้อฮะ อัญเชิญองค์หลวงปู่เข้าสู่แท่นพิธี อาอนุโมทนาบุญโอ้ยสาธุ เต็นท์ต่างๆสารีริกธาตุก็อัญเชิญแล้วอ่ะ วันนี้ก็ได้แต่งขันห้า อัญเชิญองค์หลวงปู่อ่ะเข้าสู่แท่นพิธีเลย อัญเชิญองค์หลวงปู่ลงมาแล้ว โอ้ตุหมอนสาธุสาธุ ซุ่มเย็นซุ่มเย็นแข็งแรงแข็งแรง มาช่วยตบเจดีย์ใหญ่เดี๋ยวเย็นนี้ก็คงจะมี คงจะมีคนปั้นเต่าปั้นจระเข้แล้วนะ เออเอา เอา เอาขึ้นลง เอาค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ ค่อยๆหันหน้ามา ค่อยๆหันหน้ามาเออเอาเอา ค่อยๆหันหน้ามานะเอา ก็ถือว่าใกล้แล้วเข้ามาแล้วได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว งานเราหันนี้ในส่วนเก็บดีๆเด้อเก็บดีๆบักละลูกเน้นลูกเน้น ลูกเน้นเอ้ยคอยเก็บใส่กระสอบดีๆบักละ อันนี้พระรำพิธีสรงน้ำพุทธรูปเออ อันนี้ก็มีคณะเออนายทหารเพิ่นมาเยี่ยมชม มาเยี่ยมชมวัดป่าโนนนิเวศเพิ่นเกณฑ์ทหารแล้วเพิ่นแวะเขามาเออสัสดีเพิ่น อ้าวหมู่คณะภิกษุสงฆ์เรา เด้อ ให้จังไดอันใดมันห่างอันใดเป็นตานั่นก็ ซ่อมแซมมาซอยกันเด้อ ตรงนี้ให้เพิ่นผูกผ้าแต่งดีๆให้เออคือละบานยังว่าบังนาเออจังซี่ละพ่อนั่นได้แล้วได้แล้ว เออบ่ได้บังแต่ว่ามัดโยงดีๆเด้อ โอ้ยหงหลวงปู่งามหลาย ปางยืนธุดงค์นี่แหละ นี่เขาเรียกว่าเฮ็ดตามที่นิมิตเห็นโอ้ยศรัทธาญาติโยมต่างถวาย เนื่องในโอกาสร้อยห้าสิบปีชาตกาลโอ้ยขอชื่นชมบารมีใกล้ๆหลวงปู่ หนาหลวงปู่ให้ ปาง ยืนธุดงค์ดีสี่อย่างปางยืนธุดงค์ นะกฎที่หลวงปู่สะพายอยู่หมายถึงความร่มเย็นเป็นสุขฉะนั้นอ่าผู้ใดได้กราบได้ไหว้ร่มเย็นเป็นสุขไปอยู่แห่งหนตำบลใดมิแต่ความร่มเย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจ อ่าดีอย่างที่สองก็คือย่ามที่หลวงปู่สะพายอยู่หมายถึงคงคลังสำรอง เออหมุนเวียนบ่ให้ขาดบ่ให้ขัดสนดีอย่างที่สาม บาทที่หลวงปู่สะพายอยู่นี่หมายถึงความ อ่าอุดมสมบูรณ์นะ ไปอยู่ใส่ขมีแต่คำว่าอิ่มมีพี่มั่นอุดมสมบูรณ์บ่ให้อดบ่ให้อยากบ่ให้ขาดบ่ให้แค้น ดีอย่างที่สี่คำว่าธุดงค์ ปางยืนธุดงค์ธุดงค์นี่หมายความว่า ต้องสุขภาพแข็งแรง ร่างกายสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยชนะภัยทุกหนชนะมารทุกที่เหมือนที่หลวงปู่ท่าน เดินธุดงค์ไปที่ไหนที่ไหนก็แล้วแต่ ทั่วล่าทั่วล่าฟ้าเมืองไทย ธุดงค์ไปไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ อ่าภาค อีสานตะวันออกกลาง นะทุกๆที่ที่หลวงปู่ไปหลวงปู่จะชนะภัยทุกหนทุกแห่งอันนั้นก็ ลูกศิษย์ลูกหาที่ได้กราบไหว้บูชาฉะนั้นเดินทางไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัย ชนะภัยชนะมารทุกหนทุกแห่งทุกที่เหมือนที่หลวงปู่ธุดงค์ไปนั่นแหละก็ขออนุโมทนาสาธุให้ญาติโยมได้สรงน้ำด้วยความเคารพด้วยความศรัทธาแล้วก็ปิดทององค์หลวงปู่ด้วย อ่าที่เห็นลอยอยู่นี้ ก็เป็นข่าวที่คณะของ เสนาธิการทหารเรือ นะ มากราบเยี่ยมวัดป่าเวทแล้วก็ขอโอกาส เอาก่อนนะปีนี้ก็ถือโอกาสอ้าวดีนี้ได้เป็นอย่างเป็นทางการนิมนต์ลงมาให้ญาติโยมได้สรงน้ำปิดทอง นะโดยในงาน สืบสานประเพณี อ่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ พระอาจารย์ก็มีโอกาสได้ลงมา ดูรายละเอียดของงานต่างๆ อันนี้ประลัมพิธีตรงนี้ที่เราเห็นนี่ก็คือที่ที่เราอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุลงมา เพื่อที่เราจะให้ญาติโยมได้บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะวางผ้าไตร เพื่อเป็นการสักการะพระบรมสารีริกธาตุเพื่อความเป็นสิริมงคล ให้กับชีวิตร่มเย็นเป็นสุขนะ อันนี้ก็มาดูรายละเอียดอันนี้ก็เป็นประลัมพิธีทำบุญตักบาตรร้อยแปด เราก็เตรียมพร้อมแล้วอันนี้ก็พาญาติโยมดู ประลัมพิธีต่างๆจริงๆแล้วก็ นะก็เราก็เตรียมพร้อมแล้วในสัดส่วนของงาน นะปีนี้ก็เนื่องจากว่าภาวะ โควิด สิบเก้า ระบาดอยู่เหมือนกัน งั้นข้างนอกก็มีมาตรการเฝ้าระวังก็คือห้ามสาดน้ำเล่นน้ำปะแป้งอะไรต่างๆงดจัดกิจกรรม นะแต่ก็คงจะพออนุโลมได้นะ เข้าวัดเข้าวามา ไหว้พระสวดมนต์ มาสรงน้ำพระพุทธรูปนะ ปีนี้ก็สรงน้ำพุทธรูปแล้วก็งดงดสำหรับพระภิกษุสงฆ์ในวัดก็งด อันนี้ให้ญาติโยมเข้ามาก็ด้วยความปรารถนาดี มาถึงก็นี่เป็นเต็นท์กองอำนวยการ ตรงนี้เป็นจุดที่อสมจะมา ช่วยคัดกรองมาวัดไข้อำนวยความสะดวกให้กับญาติโยม นะเมื่อมาถึงตรงนี้ก็ บูชาดอกไม้ธูปเทียนเข้ามาจุดธูปเทียนกราบไหว้ พระรัตนตรัยแล้วก็สรงน้ำพระพุทธรูปตามลำดับ นี่สรงน้ำพระพุทธรูปเพื่อความสิริมงคลหลังจากไหว้พระรัตนตรัยเสร็จ ก็สรงน้ำพระพุทธรูป นะเมื่อสรงน้ำพระพุทธรูปเสร็จก็มาตรงจุดนี้ มาจุดนี้ญาติโยมก็จะได้ นะสรงน้ำองค์หลวงปู่มั่นปางยืนธุดงค์ขนาดเท่าองค์จริง สรงน้ำหลวงปู่เสร็จก็ปิดทองเพื่อเป็นการเฉลิมฉลององค์หลวงปู่ แล้วก็ต่อมาทีนี้ญาติโยมก็เดินมา เดินมา ช่วงเต็นท์นี้ก็เป็นเต็นท์บูชาดอกไม้ธูปเทียนตักบาตรร้อยแปด นะตักบาตรร้อยแปดเสร็จก็เอาผ้าไตร นะขึ้นไปร่วมทำบุญร่วม ตั้งจิตอธิษฐานกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุจงประลัมพิธีนี้ จุดนี้นะต่อจากนั้นญาติโยมก็จะได้ร่วมกัน นะมาเที่ยวชมมาปักธงบนเจดีย์ใหญ่ นะซึ่งวันนี้ก็มีศรัทธาญาติโยมได้มาร่วมด้วยช่วยกัน มาปั้นบริวารเรียกรอบๆเจดีย์ใหญ่ก็จะมีจระเข้มีเต่ามีปู อันนี้คืออะไรคืออะไรนี่กุ้งเนาะ อ่ะอันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุเด้อนี่ ยูทูบเบอร์ชื่อดัง วันนี้ได้มีจิตศรัทธาเสียสละเวลาเข้ามาตอนนี้กำลังทำหนวดกุ้งอยู่ กำลังแต่งหนวดกุ้งโอ้สวยงามสวยงาม กุ้งก้ามกรามตัวใหญ่มากเลยเอา
ค่ะมาทำบุญกันค่ะ
สาธุเด้อนี่แหละขอเชิญชวนศรัทธาญาติโยมมาร่วม มาชมเจดีย์ทรายใหญ่มา ดูบริวารนี่ก็ขออนุโมทนาสาธุโยมมาช่วยปั้นอันนี้น่าจะเป็นเต่า อันนี้ก็คือแม่งานใหญ่ พระอาจารย์สิริ บุญเหลือสิริธรรมโม พร้อมด้วยทีมงานพระภิกษุสงฆ์ในวัดที่ปั้นเจดีย์ใหญ่ อาเงยหน้ามองหน่อยให้ญาติโยมเห็นหน้าหน่อยคนปั้นเจดีย์ทรายใหญ่ ปั้นจระเข้ใหญ่ตัวนี้ก็ใช่ฝีมือท่าน นะโอ้ อันนี้ก็โอ้ตัวใหญ่มากเลยจระเข้ตัวนี้ อ่ะสมสมฐานะสมกับเจดีย์ใหญ่ของเรา เออสวยงามมากเลยจระเข้ นะต่อจากนี้ก็มาดูมีปลาปลาตะเพียนนี่ยังไม่มีเกล็ดเด้อ มาใส่เกล็ดให้ปลาตะเพียนหน่อยอันนี้คืออะไร โอ้อันนี้มันเป็นอะไรเป็นช้างหรือเป็นอะไรนี่เป็นวัว หรือเป็นอะไรอันนี้น่าจะเป็นหมูนี่มีหูอย่างดีเลยนี่ โอ้หมูนี่คือไว้คือไว้ อ่ะนี่ก็เจดีย์ใหญ่นะเชิญเชิญญาติโยมมา สรงน้ำพุทธรูปเนาะ สรงน้ำหลวงปู่มั่นปิดทององค์หลวงปู่แล้วก็ตักบาตรร้อยแปดบูชาดอกไม้ธูปเทียน อ่าวางผ้าไตรหน้าแท่น สักการะพระบรมสารีริกธาตุ อันนี้ก็เป็นเต่า เอ๊ะอันนี้มันจะเป็นเต่าหรือเป็นตะภาพเนาะนี่ มีเต่าด้วยนะ โอ้มีปูด้วย มีปูด้วยมีกุ้งด้วยอ่ะ อันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุรายละเอียดก็คือเราเสร็จหมดแล้วตอนนี้ ส่วนนี้ญาติโยมก็ช่วงเย็นๆก็มาช่วยกันปั้น ขออานิสงส์ผลบุญนี้ให้ญาติโยมมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขในพุทธศาสนาไปตราบนานเท่านั้นนึกสิ่งใดประสงค์สิ่งใด ก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเด้อ สาธุสาธุอ่ะ ก็ด้วยความปรารถนาดีจากคณะสงฆ์วัดป่านนทเวศท่องไว้ท่องไว้ ออกจากบ้านอย่าลืม กินร้อนช้อนกลางล้างมือบ่อยๆที่สำคัญใส่แมสใส่หน้ากากป้องกันด้วย นะก็ด้วยความปรารถนาดีก็ขออนุโมทนาสาธุจากคณะสงฆ์วัดป่านนทเวศตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี